เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการ ทางสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวี วันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับก็เหมือนเช่นเคย เราก็นำ เรื่องราวของครอบครัวกำพร้า มาพูดคุยแล้วก็มาเยี่ยมเยียน พร้อมนำเสนอเรื่องราว ความเป็นมาเป็นไปการ เป็นอยู่ สุขสบายหรือลำบากขนาดไหนมาให้พี่น้องได้ รับชม นะครับ วันนี้ทีมงานก็ลงมาพื้นที่จังหวัดปัตตานี อยู่ที่ ตำบลบาระโหมนะครับอำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี วันนี้บ้านเด็กกำพร้าครอบครัวนี้นะครับเป็นครอบครัว อยู่ด้วยกันทั้งหมด6ชีวิตบ้านนี้อยู่ด้วยกันทั้งหมด6ชีวิตแต่วัยเด็กกำพร้าซึ่งยังอยู่ในช่วงอายุ ของยาตีมเนี่ยนะฮะอยู่เด็กกำพร้าก็อยู่ประมาณ สองคนนะครับ2ชีวิต ครอบครัวนี้ คือครอบครัว เจ๊ะซูนะครับเจ๊ะซูซึ่งคุณพ่อของเด็กๆนั้นชื่อคุณ
ตอนนี้
ตอเล็บเจ๊ะซู ซึ่งก็เสียชีวิตไปได้ พอสมควรแล้วนะฮะ
ปีกว่า
ปีกว่า ก็ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งนะฮะก็ได้ มีลูกๆไว้ให้ภรรยาดูแล กันต่อไปก็อีก สี่คนนะครับพร้อมกับหลานอีก1คน วันนี้ คุณซิตี ปิยะ
ซิตีมินะ
ซิตีมีเนาะนะครับแต่ถามให้ดีนะพี่น้อง ซิตีมีเนาะ จะเป็นคนที่จะมาพูดถึงเรื่องราวครอบครัวของเธอนะครับเป็นหญิงม่ายในวันนี้ ว่า ครอบครัวของเธอนั้นต้องการให้พี่น้องได้ช่วยเหลืออะไรบ้าง แล้วก็ได้มีอะไร พูดคุยกับพี่น้องนะครับ ขอเชิญคุณซิตีมีเนาะได้ทักทายพี่น้องที่รับชมอยู่นะครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับเป็น ซิตี ผมขอเรียกคุณมีเนาะแล้วกันนะฮะ
ค่ะค่ะ
คุณมีเนาะ สามีเสียชีวิตไป เมื่อปีไหนนะฮะ
Tahun apa kah?
2560
2560
1 61.
61
ปี61ก็ประมาณปีกว่าๆแล้วนะ
ค่ะ
ตอนนั้น แบเขาเสียชีวิตด้วยอะไรฮะเป็นมะเร็ง
มะเร็งค่ะ ค่ะ
รักษาอยู่นานไหม
16 วัน
ก่อนหน้านั้น
ยาบัน ไม่รู้ค่ะว่าเขาเป็นมะเร็งค่ะ
อ๋อไม่รู้เลย อ๋อเป็นมะเร็งที่ไหนฮะเนี่ย
ที่ตับ
อ๋อเป็นมะเร็งที่ตับ
พอรู้ระยะสุดท้ายแล้วค่ะ
รักษาตัวประมาณ10 กว่าวัน
ค่ะ
<coughs> ตอนนั้น ช่วงที่สามียังมีชีวิตอยู่แข็งแรงดี มีประกอบอาชีพอะไรฮะตอนนั้น
ทำงานรับจ้างทำหมอนวดบ้างแล้วก็ ทำอวนด้วยแล้วแต่เขาจ้าง
อ๋อที่หน้าบ้านที่ติดว่า หมอนวดนี่คือสามีเป็นคนทำเราด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะไม่เฉพาะเราคนเดียว
สามี อ๋อแล้วสามีทำอะไรตอนนั้น
ทำอวนค่ะ
ทำอวน
ค่ะ
อ๋อคือ อะไรนะถักอวนใช่ไหม
ที่ขาดค่ะ
อ๋อปะซ่อมอะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
รายได้เป็นไงบ้างตอนนั้น
ประมาณ200กว่า ต่อวัน
ตอนที่สามีอยู่นะ
ค่ะ
ทั้งสองคนรวมกันแล้วนะ
ประมาณ500 บาทค่ะ
อ๋อตอนอยู่สองคนรายได้ก็ดีหน่อยประมาณ 500 บาทนะต่อวัน
ค่ะค่ะ ค่ะ ต่อวัน
แล้วหลังจากนั้น สามีเสียชีวิตไปเป็นไง
ก็ลำบากมากเลยค่ะ
คือในความรู้สึกคือสามีอยู่เนี่ยเราสบายกว่านี้เยอะ
ค่ะดีขึ้นเยอะเลย
อืม
พอแฟนไม่อยู่นี่บางทีก็อดด้วย
มีอดเหมือนกัน
ค่ะบางที2 อาทิตย์ไม่มีตังค์สักบาทเลยค่ะ หลังจากแฟนเสียค่ะ
อือฮึเพราะว่า
หนูก็ป่วยเป็นมะเร็งเหมือนกันค่ะ
ที่ อืม เป็นมะเร็งเหมือนกัน
ค่ะ
ได้รักษาอยู่ตอนนี้ เรากะ
รักษาอยู่ค่ะ
อืม รักษาที่โรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะค่ะโรงพยาบาลปัตตานี
อืม แล้วเป็นไงการรักษามีค่าใช้จ่ายอะไร เรา เขามีไหมมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมโรงพยาบาลเขาได้เก็บแบบ
มีเหมือนกันค่ะที่เราต้องจ่ายเองก็มีเหมือนกันค่ะ
อืม แล้ว เป็นไงเวลาเรารู้เราได้ข่าวว่าเรารู้เจ็บป่วยเป็นโรคร้ายเหมือนกัน ในตอนนั้นรู้สึกไง
บาง ท้อเหมือนกัน
อืม
คิดถึงลูกค่ะ อยากได้คิดถึงลูก
รู้ว่าเป็นในนานยัง
ประมาณ 5 เดือนเพิ่งรู้
อ๋อ5 เดือนเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย5 เดือนเอง
ค่ะเพิ่งรู้ว่า5 เดือน พอหมอบอกว่า ประมาณมาประจำเดือน2 ปี เพิ่งรู้ สุดท้ายประมาณ5 เดือนหมอบอกว่าเป็นมะเร็งมดลูก
อืม
ต้องผ่าตัด
อืม
ถ้าไม่ผ่าอันนั้นเขาไม่แน่ใจเหมือนกัน
เนี่ย
ตกลง
แล้วผ่ายังผ่าแล้ว
ผ่าแล้วค่ะ หลังผ่าตัดนั่นแหละวันนั้น2 อาทิตย์ ไม่มีตังค์สักบาทเลยค่ะ
อือฮึ
อยู่ในบ้านนี้อด ลูกคนหลานคนเล็ก กินข้าวกับ ปจิจะยายน้ำปลา กินข้าวกับน้ำปลาค่ะ
อืม
ไม่มีตังค์
คือเพราะว่าเราเป็นคนทำงานอยู่คนเดียว
ค่ะ
ช่วงนั้นเราป่วยเราก็ต้องรักษาตัวเนี่ยไม่ทำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ มีแต่เพื่อนๆพอแกรู้เอามาตังค์ให้ค่ะ
อืม ตอนนั้นลูกเราก็เนี่ยยังอยู่ในวัยเรียนกันหมดนะ
ค่ะพอดีวันนั้น2 อาทิตย์ไม่มีตังค์ก็เลยโทรไปหาครูว่า ให้ลูก ยังหยุดเรียนก่อนเพราะว่าไม่มีตังค์จะกิน
อืม
ค่ะ พอดีคุณครูบอกว่าไม่ต้องไม่เป็นไร เสียดายน้องเพราะว่าเขาเรียนดี ไม่เกเรอะไรนั้น
อือฮึ
แกอยากเรียนจริง วันนั้นตังค์15 บาทก็พาไปที่โรงเรียนค่ะ วันนั้นมี50 บาทว่า ตังค์15 บาทจะไปไหมโรงเรียนแกว่าจะไป
อืมมี15 บาทก็จะไปแหละนะอือฮึ
ค่ะค่ะ
คือแกอยากจะเรียนอยากจะไปไม่อยากหยุดไม่อยากขาด
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้ว เราเริ่มเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นโรคร้ายเนี่ย5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแล้วตอนนี้ เราก็ผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เราก็เริ่มทำงาน
ค่ะ
เป็นไงการทำงานหลังจากที่เราเจ็บป่วยมาแล้วเป็นไงบ้างรายได้
รายได้ก็ดีขึ้นนิดนึงแต่ว่า หลังพอทำงานอาทิตย์หนึ่งมีป่วยมั่งค่ะ จะนั่งบนพื้นไม่ได้
ก็มีป่วยบ้างมีป่วยอย่างอื่นอีก
ค่ะ ค่ะ
ป่วยอะไรมั่ง
ไม่สบาย ทำงานหนักๆไม่ได้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เรียบร้อย
<laughs> อันนี้เป็นภัยธรรมชาติฮะ
ค่ะ
ค่ารายการนิดนึง ก็คือไก่ นะก็ คือบ้านไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะเป็นบ้านเช่า
ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่ไม่
บ้านเช่าไหม
ไม่ไม่บ้านหนูทำเองค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนนี้เช่าอยู่เมื่อก่อนนี้นะตอนนี้ก็มาปลูกบ้านอยู่ที่นี่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ก่อนแฟนจะเสีย
อืม ก่อนแฟนเสียก็มาปลูกบ้านหลังนี้
ค่ะแล้วก็ติดหนี้เขาด้วยนี่
แบบเป็นหนี้
กว่าจะเสร็จมาค่ะ
ก่อสร้างบ้านเนี่ยนะ เป็นไงยังมีอยู่ไหมเป็นหนี้อยู่ไหมตอนนี้
ยังมีอีกค่ะ
อีกประมาณเท่าไหร่
ประมาณ20,000ค่ะ
อ๋อเป็นหนี้อยู่ประมาณ20,000นะ
ค่ะ
อืมเป็นหนี้ใครอ่ะ
พี่สะใภ้ค่ะ
อ๋อเป็นหนี้พี่สะใภ้
ค่ะ
พี่สะใภ้เขาเร่งเอาคืนไหม
<coughs> บาง
หรือว่ามีเมื่อไหร่ก็มาคืนว่างั้นเถอะมีเมื่อไหร่ก็ให้เขาไปเรื่อยๆ
ข่าว ไม่วันนั้น เขา อยากต้องใช้ตังค์เหมือนกันแกถามเหมือนกันแล้วว่า
อือฮึอือฮึ
ยังไม่มีตังค์ค่ะ แกว่า เดี๋ยวถ้ามี จะยืมไม่รู้จะไปยืมใคร
ก็คือว่า ทางเจ้าของเงินเขาก็มาถามเราบ้าง
ค่ะค่ะ
ว่ามีไหมแต่เมื่อเราบอกว่ายังไม่มีเขาก็ไม่รู้จะทำไงนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราเขาก็รู้ว่าเราลำบาก
ค่ะ
อือฮึ แล้วส่วนเรื่องการรักษาพยาบาลเราก็ยังไปอยู่ยังไปตามหมอนัด
ค่ะหมอนัดค่ะ
แล้วเรื่องการเรียนเป็นไงของลูกๆก็
ก็ดีขึ้นบางทีขาดขาดบ้างถ้าไม่มีตังค์ก็ไม่ให้หยุดเรียนก่อน
อ๋อแต่ไม่ไปยืมใคร
ไม่จะไม่ค่ะค่ะ
ไม่มีไปยืมใครนะ ก็คือมีหนี้ก็คือมีหนี้ก้อนนี้ก้อนเดียวแหละใช่ไหมทั
ค่ะค่ะ
้งหมดหนี้ทั้งหมดก็คือหนี้จากการสร้างบ้าน
ค่ะค่ะ
แล้วก็อยู่ได้ก็เก่งนะ ก็คือพูดถึงแล้วเนี่ยเราก็ไม่เป็นหนี้ไปยืมมาใช้จ่ายเป็น ค่ากินค่าอะไรเนี่ยมาหลายคนก็เป็นหนี้ เรื่องกินเนี่ยเรื่องใช้
ค่ะ พอมีตังค์พอไม่มีตังค์แล้วบอกลูกๆว่าวันนี้ไม่มีตังค์นะ ก็ถ้าจะกินอะไรก็อดค่ะ
เป็นไงครับพี่น้องที่ได้ยิน ที่ทางคุณมีเนาะได้เล่าให้เราฟังเกี่ยวกับ ชีวิตของเขานะฮะ สามีเสียชีวิตตัวเองก็เจ็บป่วย รายได้ก็ไม่มีในช่วงนั้นแล้วก็ ลูกๆก็ มีบ้างไม่มีบ้าง อดบ้างกินบ้างมีบ้าง คือทั้งที่เล่ามาเนี่ยยังไม่เห็นเธอ พูดถึงเรื่องสบายเลยนะตั้งแต่สามีเสียชีวิตไปเนี่ยมีแต่แบบ แต่ว่าเธอก็ไม่ยอมเป็นหนี้นะ เป็นหนี้เกี่ยวกับเรื่องกินเนี่ยเรื่องกินเรื่องใช้เนี่ย เธอก็ มีอะไรก็กินเท่านั้นประมาณนั้นไม่มีก็อด
ค่ะไม่มีก็อดค่ะ
ใช่ไหม ไม่ยอมเป็นหนี้คือเป็นหนี้แค่ก้อนเดียวนั่นแหละคือหนี้ที่สร้างบ้านหลังเนี้ย มันทำดีละนะก็ เราก็ทดสอบเธอให้ได้ อัลเลาะห์จะอยู่กับผู้ที่อดทนนะเราบอกไว้ว่าถ้าพวกเราอดทนกับสิ่งที่พระองค์ทดสอบเราก็จะตอบแทน สิ่งที่ดีกว่าให้ ก็คงพวกเราก็คงจะขอดุอาให้เป็นอย่างนั้นนะให้เราได้รับสิ่งที่ดีกว่าในอนาคต
ค่ะ
ต่อไปข้างหน้า
ที่หนูอยากได้ที่สุด
ลูกๆครับ
ทุนลูกการศึกษาค่ะ
ทุนการศึกษาของเด็กๆนะ
ค่ะค่ะค่ะถ้ามี
ครับ
หนูกลัวหนูไม่ไหวค่ะพอดีหนูมีลูกด้วย สงสารลูกแกจะเรียนจริง
เนี่ยบ อกพี่น้องเลยบอกคนผู้ชมเลย
เขาอยากเรียนจริงค่ะถ้า มีคนใจบุญมาช่วยลูกๆให้ทุนการศึกษาค่ะหนูอยากได้ทุนการศึกษาของลูกค่ะ
อย่างอื่นไม่อยากได้
ค่ะ
คือใครอยากช่วยอะไรคืออยากจะให้ช่วยเรื่องนี้มากที่สุดคือเรื่องทุนการศึกษาของลูก
ค่ะทุนการศึกษาแล้วก็ ถ้าช่วยอีกจะซ่อนบ้านค่ะ พอดีห้องน้ำก็ไม่มีประตู กลางคืนก็กลัวเหมือนกัน
แล้วห้องน้ำไม่มีประตูอ่ะ
ค่ะ
แล้วเข้าเวลาเข้าทำไงกลางวันเนี่ยเข้าแล้วทำไง
ปิดผ้าม่าน
อ๋อใช้ผ้าม่านอ่ะกลางวันก็ยังพอมองเห็นว่ามีใครมายืนดูไม่มียืนดูนะแต่กลางคืนนี่
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ กลางคืนนี่กลัวที่สุดเลย
กลางคืนก็ไม่ต้องปิดม่านถึงจะได้เห็นเลย
กลางคืนนี้กลัวที่สุดแล้วเพราะว่าลูกยังเล็กๆอยู่
อ๋อ
ค่ะ
โอ้นะ เห็นไหมพี่น้องแม้กระทั่งห้องน้ำยังไม่มีประตูเนี่ยแม้เงินจะไปซื้อประตูเนี่ยมาปิดเนี่ยก็ คือ เงินไปกินยังไม่มีอ่ะ แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อประตู คือถ้าพวกเราเห็น เข้ามา ดูเผินๆเนี่ยคงมีพร้อมแหละนะ แต่จริงๆแล้วเธอทำได้แค่นี้เองแค่นี้ก็มีหนี้อยู่แล้วเป็นหนี้เรื่องการสร้างบ้านเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็คงจะร่วมด้วยช่วยกันนะฮะพี่น้องก็ ที่ดูอยู่นะครับที่ชมอยู่ เดี๋ยวเรา ไปดูกันว่าห้องน้ำเนี่ย ยังขาดเหลืออะไรหรือว่าบ้านอะไรที่เราจะต้องช่วยกันซ่อมแซมให้เธอได้ พี่น้องก็ช่วยกันนะครับไม่ยากพี่น้องช่วยครอบครัวนี้ แค่พี่น้องบริจาคเข้ามาทาง ยาตีมทีวีเนี่ยนะครับทางมูลนิธิศรัทธาชนนี่แหละ เดี๋ยวทางทีมงานก็จะลงมา ช่วยนะครับทำให้แล้วเสร็จ ตามที่เธอต้องการแล้วก็อีกอย่างที่เธอย้ำนักย้ำหนาคือต้องการทุนการศึกษาให้กับลูกๆผมคงไม่พูดอะไรมากกว่านี้เพราะว่าคุณมีน้องได้พูดไปหมดแล้วระบายไปหมดแล้วนะครับว่า เธอทำไมมีความจำเป็นอะไรบ้างนะ เรื่องทุนการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่เธออยากได้มากที่สุด นะครับก็คงหวังว่า อัลเลาะห์จะ ให้คนมาช่วยเรานะฮะ
ค่ะ
อย่าลืมขอดุอานะขอดุอาทุก
อิชา
การละหมาดของเรา นะลูกๆด้วยนะครับขอให้อัลเลาะห์ได้ส่งคนมาช่วยเรา
ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราขาด แล้วก็ขอให้เราได้อดทน
ค่ะ อิชาอัลลอฮ์
อย่าท้อนะครับอย่าทำอะไรที่มันผิดหลักการศาสนา
เราไม่ต้อง ค่ะ
นะครับ
วันนั้นที่ไม่มีตังค์ ละหมาดอยู่กับ ผ้าละหมาดนี่ทุกวันเลยร้องไห้ทั้งวันเลยค่ะ วันที่ไม่มีตังค์จะกิน สงสารหลานคนเล็ก
อือฮึ
แกร้องไม่มีเพราะว่าปกติแกได้กินของอะไรนั้น
ครับ
วันนั้นไม่มีของก็ไม่มีในบ้านแกร้องสงสารแก
อือฮึ คือหลานเนี่ยเราต้องดูแลด้วยหลานยังเล็กเพราะว่าเนื่องจากว่า
ค่ะ
หลานเนี่ยมาอยู่กับเราคือไม่ได้อยู่กับคุณพ่อเขาแล้ว
ไม่แล้วค่ะ
เนื่องจาก มีปัญหาได้เลิกรากันไปกับลูกสาวลูกสาวก็อยู่กับเราหลานก็อยู่กับเรา
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราต้องมีภาระในเรื่องของหลานทำให้อีกคนหนึ่ง
หลานค่ะ
แต่ลูกก็ไม่ได้ทิ้งไปนะลูกก็ยังก็ช่วยกันทำงานหากินนั่นแหละแต่ก็ยังไม่พอ
ไม่ ค่ะ
นะครับ ก็ พี่น้อง ท่านใดที่ ได้ดูได้รับชม ต้องการที่จะช่วยเหลือครอบครัว เจ๊ะซูครอบครัวนี้นะครับ คุณมีเนาะแล้วก็ลูกๆ ต้องรอคอย พี่น้องได้ร่วมด้วยช่วยกัน
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
วันนี้มี ปัจจัย เหมือนเยี่ยมเยียนนะเล็กน้อยๆมูลที่มีผู้บริจาคแหละก็ฝาก
ค่ะ
ผ่านมูลที่มานะ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็น ทุกๆการออกมาเยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้านะครับเราก็จะมีปัจจัยแล้วก็สิ่งของมามอบให้กับครอบครัวกำพร้า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกันในเบื้องต้นในการมาเยี่ยมเยียนกันครับ ส่วนการช่วยเหลือในด้านอื่นๆก็หวังว่า พี่น้องจะ ช่วยกันอย่างต่อเนื่องนะครับอีกหลายๆครอบครัวที่รอการช่วยเหลือเช่นครอบครัวเจ๊ะโซครอบครัวนี้นะครับอยากให้คุณมีเนาะ มีอะไรจะฝากขอบคุณพี่น้องที่อยู่ทางบ้านไหมครับที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเราในอนาคตแล้วก็ในวันที่ไปจากให้เรามาในวันนี้
พูดอิสลามได้ไหมคะ
ได้ครับได้เลย
พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
ได้ครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau พูดไม่ออก Kalau misal Tuhan turun rezeki mari ke orang hak bericak, terima kasih banyak. พูดไม่ออก อย่าร้องไห้ค่ะ Minta terima kasih banyak, minta we Tuhan balas tambah rezeki kau banyak. Hak demo tolong kita. Lepas tu kita tak ada orang nak balas budi, minta we Tuhan lah. Balas we ikut demo hak tolong kita. Terima kasih.
Terima kasih
ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
อัลฮัมดุลิลละครับ
ที่ช่วย
ครับอัลฮัมดุลิลละครับ เรานะครับ มูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้าพร้อมนะครับที่จะ นำความช่วยเหลือ มามอบให้กับครอบครัวนี้ครอบครัวเจ๊ะซู รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยวันนี้นะครับ ก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์นะครับให้พระองค์ได้ ทรงส่งคน มาช่วยเหลือ หรือ ตอบรับดุอาของคุณมีเนาะและลูกๆนะครับ วันนี้ผมอายุปิ่นทองนะครับรายการวันนี้มีคนห่วงใย คงต้องจากลาไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย